พูด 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 ได้แล้วครับ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เลยครับพี่น้อง โอ้ย ไปแล้ว โอ้ บ่ได้มันซ้ำ ไปแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาไล่หนู อันนี้นำรถเกี่ยวพี่น้อง บ่มีไผถ่ายให้พี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่งครับ จับบ่ได้สามตัวครับ โอ้ แนวไล่ผู้เดียวครับพี่น้อง มาครับ ถ่าลุ้นกันอีก มีตัวให้อีกบ่ครับ โอ้ เสียดายแฮงครับ งานนี่ว่างั้นครับ สามตัวเลย ได้ตัวเดียวครับ คือสิมีอีกอยู่ดอกครับ ทั้งหนูทั้งปลาแหละครับ อยู่นี่ ซุปีได้ฮอดปลาครับ ปลาหลายแฮง มันสิเข้าสระครับ อ๋อ ยังใหญ่เติบอยู่ครับ ถ้าลุ้นเบิ่งงานนี่สิมีหนูบ่ครับพี่น้อง ยังใหญ่เติบอยู่ โอ้ย บ่ได้เลยครับพี่น้อง โอ้ย ไปแล้ว โอ้ บ่ได้มันซ้ำ ไปแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ โอ้ย ผมว่าผมเหยียบอยู่เลยได้ครับว่างั้น โอ้ เสียดายพี่น้องว่างั้น บ่ได้มันเลยครับ ตัวยังไง <laughs> นี่บ่ หมดแล้วตัวเดียว พูนครับ กินข้าวปลาข้าวพูนแล้วพี่น้องว่างั้น อยู่นี่ละ เห็นได้ไหลอยู่นี่แล้วครับ ครับ มันอยู่นี่แหละ ตัวที่จับบ่ได้บางหันพี่น้อง มันเข้าป่าเขานี่แหละครับ อ้าว เสียไปไสแล้วครับ ลุ้นกันอยู่ในนี่ละ พุด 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 ได้แล้วครับ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โชว์นะ โชว์นะ มาแล้ว มาแล้ว
มา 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 มา
อีกตัวหนึ่งครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มืดแล้วครับพี่น้องครับ จักแนมเห็นหนูบ่ครับ เป็นตามีบ่ครับ แต่ว่าข้าวหนาอยู่ครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันพี่น้อง เป็นตามีบ่ครับ โอ้ยบ่มีเลยครับ งานนี้บ่มีเลยพี่น้อง พูนครับพี่น้อง ยังล่ะ กบ
เ
กบครับพี่น้องกบ
โอ้ยใครจะคู่เยอะน่ะโอ้ยโคมา เนี่ยอันใหญ่จริงโอ้ยต้องมาไปกับลูกนักตัวน้องมาวันเด้ง
โอ้เสียเลยล่ะครับกบใหญ่ เสียแล้ว
เคยแตรก็ต้องนอกแตรน่ะ นี่เตรียมตัวนะ เดี๋ยวน้อง
มาเห็นเลยครับกบ ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ครับเห็นแล้วครับ
เนี่ยครับเต็มเลยครับเนี่ย
โอ้
โอ้ยบักใหญ่เลย
ว่าแต่สิบ่พ่อครับโอ้กบเทากบเทา
หน้าแท้ๆเลยเนี่ย
ใหญ่ครับแท้ ใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ ปุ่นครับเฮ้ย ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง มันๆครับมันๆ <laughs> จำฝ่ามือเลยพี่น้อง มืดแล้วครับพี่น้องครับ ที่สุดท้ายให้เบิ่งซ้ำนี่แล้วครับ ได้หนู3ตัวครับทั้งเบิดกับกบตัวหนึ่งครับ นี่งานนี่ก็หนูหลายอยู่ครับทุกปีเลย แต่ว่ามันมืดแล้วครับ คือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ สรุปผลงานเลยครับ ก็คือว่าได้3ตัวแล้วครับ มีแต่หนูใหญ่อยู่พี่น้อง กับกบเฒ่าตัวหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับผลงานพี่น้อง หนูได้3ตัวครับอีกตัวหนึ่งอยู่ น้ำรถครับ กับกบเฒ่าตัวหนึ่งครับนี่ มันๆอยู่ครับ